สวัสดีค่ะเพื่อนสหธรรมิก ทุกๆท่าน วันนี้ดิฉันก็ จะมาเล่าเรื่องธรรมะให้ฟัง ธรรมะ ที่ พวกเรา นักปฏิบัติ ธรรมทั้งหลายนะคะที่เราไปแสวงหาความ พ้นทุกข์ แต่จริงๆแล้วอะ ธรรมะไม่หนีกายใจนะคะธรรมะอยู่กับกายใจเรานี่เลยค่ะ อย่าวิ่งไปแสวงหาสิ่งที่นอกเหนือจากกายใจ เพราะว่าการที่เราจะออกจากวัฏสงสารได้มันอยู่ที่การ เราเข้าใจตัวเองเข้าใจความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ตัวเองได้ เราเข้าใจขันธ์ห้าเนี่ยค่ะเข้าใจให้ท่องแท้ เห็นมันเกิดเห็นมันดับขึ้นภายในใจเรานี่แหละค่ะ เราถึงจะออกจาก ความที่ ไม่มีตัวไม่มีตนได้ค่ะจิตมันจะเริ่มคลาย ออกจากสิ่งที่เราติดยึดนะคะ จริงๆแล้วอ่ะจิตดวงเนี้ย มัน ชำนิชำนาญในการที่ไหล ไหลไปกับ กระแสน้ำลงไปที่ต่ำอยู่แล้วค่ะ เมื่อเรามาฝึกรู้จักตัวเองรู้จักความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ตัวเองอะค่ะ เราถึงรู้ว่าการทวนกระแสค่ะ ทวนกระแส เราจะไม่ไหลไปตามน้ำนี่แหละค่ะเป็นทาง ที่จะออก จากวัฏสงสารได้ อย่างจริงๆเราไปไหลตามวันหนึ่ง คืนหนึ่งไหลไปกับ สิ่งที่ปรุงแต่ง ไปกับใจที่ไม่มีใจไม่มีสถานีที่จะจอดที่จะหยุดได้เลยนี่แหละค่ะมันเป็นกระแสที่เราไหลไปตามสายน้ำนะคะสิ่งที่เรา จะต้องฝึกมาดูมามองดูความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ตัวเองอะค่ะมันต้องทวนกระแสนะคะส่วนกระแสส่วนกระแส สายน้ำเราจะไม่ไปตาม ไม่ไปตามน้ำเราจะทวนขึ้นนะคะเพราะว่าเราติดกับ เขามาหลายกับหลายกันหลายภพหลายชาติสิ่งที่เราจะมามาเจอ ผู้รู้ได้มาชี้แนะ ให้เราออกจาก วัฏสงสารได้อย่างไรนี่แหละค่ะ ท่านบอกว่าให้เราเนี่ยค่ะศึกษาความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ให้เราหันมาอยู่กับกายกับใจค่ะ ไปไหนก็อย่าไปนานไปไหนก็จะไปอย่าไปไกล ให้กลับมามองมาย้อนมามาดูกายดูใจ ดูความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ตัวเองมาศึกษาอุปนิสัยใจคอของเราเองว่าเรา เป็นคนแบบไหน ให้เราศึกษาตัวเองให้เข้าใจค่ะ ธรรมะมันก็ไม่หนีไกลจากสิ่งเหล่านี้ค่ะ กายใจนี่แหละค่ะ เราศึกษามันเห็น เห็นมัน เห็นมันเกิดขึ้น เห็นมันตั้งอยู่เสื่อมไปสลายไป นี่แหละค่ะ เรากลับมา เราไปไหนเราก็กลับมา กลับมาไวๆจะไปไกล ให้ ให้จบทุกเรื่องราวที่ความนึกคิดปรุงแต่งที่มันไปค่ะ จบทุกเรื่องราว นี่แหละค่ะ คือการทวนกระแส แรกๆเราก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าการทวนกระแสเป็นอย่างไร ทวนกระแสคือเราไม่ให้ไหลไปตามกับที่ต่ำค่ะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่เราจะออกจากวัฏสงสารได้นะคะ ขอให้เรามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วค่ะ รู้แบบธรรมชาตินี่แหละค่ะ นิ่งเป็นความนิ่งนี่คือสตินะคะ ความสงบคือสมาธิ สิ่งเหล่านี้มันประคับประคองให้เราออกจากการปรุงแต่งได้ เห็นการเกิดขึ้นของกิริยาขันธ์ห้ามันทำงาน เห็นการเกิดขึ้นของการเกิดวัฏสงสารภายในใจเรานี่แหละค่ะ เราอย่าหนีสิ่งเหล่านี้เลยค่ะ อย่าหนีตัวเอง อย่าหนีกาย อย่าหนีใจ ศึกษาขันธ์ห้าให้ท่องแท้ กิริยาธาตุขันธ์เนี่ยค่ะ มันเป็นความนึกคิดปรุงแต่งเนี่ยค่ะ ความอารมณ์พอใจไม่พอใจนี่แหละค่ะ มันเป็นสิ่ง มันเป็นกิริยาของธาตุขันธ์เลยค่ะ ขันธ์ห้านี่แหละค่ะ ขันธ์ห้านี่แหละค่ะ เราเข้าใจถ่องแท้ เราเห็นการไปการมามันอย่างชัดเจน เราจบตรงนั้นนะคะ จบทุกเรื่องราวที่ตัวเรานี่แหละค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้เราได้วาง ได้ ได้จบตรงนั้น ถ้าเราจบไว มันก็เป็นอุเบกขาธรรม การที่เราวางบ่อยๆ บ่อยๆ บ่อยๆ มันจะทำให้เราเกิดอุเบกขาธรรมเกิดขึ้นภายในใจเรา เราจะไปไหล ไหลไม่ได้นะคะ เราต้องหยุดดู หยุดอยู่ นิ่งอยู่กับอารมณ์ที่จะไปจะมาค่ะ เราเห็น เราเห็นกิริยาขันธ์ห้ามันทำงาน เราเห็นมันไปมันมา เราเห็นการเกิดดับของสภาวะธรรมทั้งสองฝ่าย มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับ มันไม่มีอะไรอยู่เที่ยงแท้ถาวรค่ะ อดีตเนี่ยมันก็ยังมาไม่ถึง ขอโทษค่ะ อดีตเนี่ยมันก็ผ่านไปแล้ว อนาคตมันยังมาไม่ถึง ปัจจุบันมันยังไม่สามารถที่ตั้งอยู่อย่างแท้จริง นี่แหละค่ะ ความเป็นอนิจจังมันเกิดอยู่ทุกขณะจิตอยู่แล้วค่ะ นี่แหละสิ่งที่เราจะต้องดู จะต้องรู้ จะต้องเห็นนะคะ นี่แหละค่ะ ที่ต้องบอกว่าศึกษาความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ เราต้องศึกษานี่แหละ ศึกษาภายในเรา ศึกษาความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งว่าเราไปยังไง เราไปกับ การก่อภพก่อชาติ ครั้งหนึ่งมันก็ก่อเกิดการก่อภพก่อชาติครั้งหนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะเราถึงหยุดดูหยุดดูมันเราจะเห็นเราจะเห็นความ อิสระเราจะเห็นความไม่มีไม่เป็นในนั้นเลยค่ะแต่ความอิสระมันก็อิสระแบบไม่จดจ้องนะคะ ไม่ต้องจดจ้องอะไรเลยค่ะมันอิสระของมันเองเมื่อเราเห็นสภาวะธรรมธรรมะที่มันตั้งอยู่ เสื่อมไปสลายไปธรรมที่ไม่เที่ยงธรรมที่เป็นธรรมสองฝ่ายค่ะฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปติดไปเอามันทั้งสองฝ่ายค่ะ เห็นเห็นกิริยาธาตุขันธ์มันทำงานเห็น เห็นมันเห็นมันมันบ่อยแล้วเราก็จะเข้าใจค่ะเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดสิ่งที่มันดับ สิ่งที่มันไปมันมาเราจะเห็นมันชัดเจนเพราะเรา ไม่ได้ไปตามมันนะคะเห็นอยู่ รู้อยู่แต่เราก็ไม่ไปจดไปจ้องอะไรกับ สภาวะที่มันเกิดขึ้นนะคะนี่แหละค่ะ พระพุทธองค์ท่านถึงทรงตรัสไว้ว่าอาศัยแพเพื่อข้ามฟากค่ะเมื่อเรา เมื่อเรา เข้าใจว่าอาศัยแพเพื่อข้ามฟากเราเอาใส่ร่างกายเราเนี่ยค่ะเพื่อข้ามวัฏสงสาร ข้ามมหาสมุทร เราไม่ต้องมาวนเกิดแก่เจ็บตายด้วยการอาศัยธาตุขันธ์ห้าเนี่ยแหละค่ะเราศึกษาให้มันท่องแท้ธรรมะ แปดหมื่นสี่ พระธรรมขันธ์เนี่ยมันก็รวมอยู่ที่ขันธ์ห้านี่แหละค่ะรวมอยู่ที่กายที่ใจแล้วย่อสุดๆก็คือใจอย่างเดียว เพื่อความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ยค่ะเพื่อความไปสู่ความอิสระเมื่อเราอาศัยแพเพื่อข้ามฟากพอเราไปถึงฝั่ง เราก็ปล่อยแพ ค่ะเราปล่อยทุกอย่างเลย การที่เราจะปล่อยแพได้ก็คือการอิสระ อิสระจากธาตุขันธ์ห้านี้แหละค่ะเราเข้าใจศึกษาขันธ์ห้าให้ท่องแท้เราศึกษาแพอันนี้ให้ท่องแท้ เห็นการไปการมาเห็นการเกิดขึ้น ตั้งอยู่เสื่อมไปสลายไปมันเกิดอยู่แล้วมันไม่มีเที่ยงอยู่แล้วค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมะสองคู่สองฝากสองฝากฝั่งนะคะมันเป็นธรรมะคู่คู่คู่กันไปฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีฝ่ายอธรรมและก็ฝ่ายธรรมค่ะเหมือนโลกุตตรธรรมกับสมมุติธรรมนี่แหละค่ะมันจะเป็นของคู่คู่กันเพราะฉะนั้น จิตดวงเนี้ยเราต้องเข้าใจเขาให้ท่องแท้ค่ะ ศึกษา ขันธ์ห้าให้ท่องแท้ธรรมะ ธรรมะก็ มันก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ธรรมะคือธรรมชาติของกายของใจธรรมชาติของขันธ์ ขันธ์ที่มันทำงานนี่แหละค่ะขันธ์ห้านี่แหละค่ะให้เราเข้าใจ ให้เข้าใจอย่างจริงจังให้เข้าใจแบบท่องแท้แล้วเราจะเข้าถึงสภาวะ ธรรมที่ไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรเลยค่ะ มนุษย์เราทั้งหลายค่ะมาหลงติดอยู่ กับเรื่องกายสังขารเนี่ยค่ะไม่หลงกายตัวเองก็หลงกายผู้อื่นค่ะ นี่แหละค่ะมันสำคัญมากๆเลยเราต้องเห็น เห็นเห็นขันธ์ห้าให้ท่องแท้เห็นเห็นการกิริยา ของขันธ์ห้านี่แหละค่ะเราเข้าใจมัน เราศึกษามันถ้าใคร บอกว่าตัวเองเข้าใจเข้าใจธรรมะแต่ยัง รู้ ว่าตัวเองยังหลง ยังหลงขันธ์ห้าอยู่เนี่ยค่ะยังอีกนานค่ะ ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าไม่ใช่เรามันก็จริงอยู่แต่เราก็ดันไปหลงขันธ์ห้านะคะไม่หลงของ ขันธ์ห้าตัวเราเองด้วยหลงของผู้อื่นด้วยเนี่ยค่ะสำคัญ การที่เราจะเข้าใจ ขันธ์ห้าที่ท่องแท้เราต้องมีพื้นฐานนะคะพื้นฐานเนี่ยพื้นฐานที่เดินทาง ด้วยความรู้สึกตัวนั่นแหละค่ะดิฉันก็พูดบ่อยรู้สึกตัว แบบความธรรมชาติแบบการอิสระ ไม่ต้องไป ให้ค่าให้ความหมายมันเห็นแล้วก็จบตรงนั้นแหละค่ะจบให้ไวจบให้สั้นธรรมะมันไม่มีอะไรเยอะหรอกค่ะมันก็อยู่ เนี่ยแหละค่ะด้วยการที่เราเข้าใจตัวเองนี่แหละค่ะเข้าใจกิริยา ธาตุขันธ์มันทำงานธรรมะ แปดหมื่นสี่พระธรรมขันธ์เนี่ยไม่ต้อง ไปที่อื่นนะคะมันรวมอยู่ที่นี่เองอะกายใจนี่แหละค่ะ รวมย่อๆสุดท้ายก็คือแค่ใจอย่างเดียว มัน ไม่มีอะไรมากมายค่ะศัพท์ภาษาธรรมะเลิศเลอ perfect เนี่ยมัน มันไม่ทำให้เราเข้าถึงธรรมได้หรอกค่ะเราเข้าถึงธรรมได้ด้วยการ รู้แจ้งในขันธ์ห้ารู้แจ้ง ของการเกิดดับ ในวัฏสังสารใจเรานี่แหละค่ะการที่มันจะแวบไปสร้างภพสร้างชาติชาติหนึ่งภพหนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นภายในใจเราแต่ละวันนี่แหละค่ะ เราต้องเห็นมันเห็นมันก่อภพก่อชาติเห็นมันเกิดมันดับเราต้องเห็นค่ะนั่นแหละค่ะมันต้องมีพื้นฐานพื้นพื้นฐานด้วย ด้วยสติค่ะสติสมาธิค่ะ มีอุเบกขารองพื้นที่จิตใจทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบที่ ที่ภายในนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบจบทุกขณะจิตถ้าเราจบทุกขณะจิตได้นั่นเลยค่ะ หนทางเลย หนทางหนทางไปสู่ ความพ้นทุกข์เลยค่ะทางเดินถ้าเรามาถึงจุดนี้เราเห็น ทางออกจากปากถ้ำแล้วค่ะเราเห็น เรามาถึงปากถ้ำแล้วค่ะแล้วต่อต่อไปเรา อะไรเกิดขึ้นภายในใจกิริยาธาตุขันธ์มันทำงานของมัน โดยธรรมชาติอยู่แล้วเราไม่ต้องเข้าไปมีไปเป็นใน มันหรอกค่ะเดี๋ยวมันก็ จัดการของมันเอง ความเป็นอัตโนมัติมันจะเกิดขึ้น สติสมาธิปัญญามันจะรวมเป็นหนึ่งได้ ถ้าเรามีอุเบกขาธรรมวางในใจ วางพื้นในใจตลอด คือเราไม่ต้องไปกระหนกจดจ้องอะไรสักอย่าง อะไรเกิดขึ้นเราก็จบทุกขณะจิต จบตรงนั้น จบทุกเรื่องราว มันจะไม่ไปต่อ มันจะไป มันจะไม่ไปสร้างภพสร้างชาติต่อ มันจะไม่ไปยึดติดในขันธ์ห้าของตัวเองก็ไม่ยึดติด ของผู้อื่นก็ไม่ไปยึดติดแล้วค่ะ ถ้าเราเข้าใจขันธ์ห้าท่องแท้ เราอธิบายธรรมเลิศเลอ perfect ขนาดไหน ถ้าเรายังไม่เข้าใจขันธ์ห้าเนี่ยมันก็ยากอยู่ค่ะ พาผู้อื่นยังหลงอยู่ ขนาดตัวเราเองยังไม่เข้าใจตัวเราเอง มันก็ยากนะคะ ให้เข้าใจให้ท่องแท้ ขันธ์ห้า ขันธ์ห้านี่แหละค่ะ เมื่อเข้าใจท่องแท้ เข้าใจละเอียด ภพชาติมันก็จบลงค่ะ ให้เข้าใจถึงว่าการเดินทางสายรัดสั้นตรงเนี่ย ธรรมะธรรมะมันมีเท่านี้เอง สติสมาธิปัญญาค่ะ รวมเป็นหนึ่งให้ได้ มีอุเบกขาธรรมวางพื้นรองจิตใจ ยังไงเราก็เข้าใจอยู่แล้วค่ะ เราไม่ประมาทในธรรม เราเห็นการไปการมาของการก่อภพจก่อชาติ แต่ละภพละชาติ มันเกิดภายในใจเรานี่แหละค่ะ ชาติเนี้ย วันเนี้ยเราเกิดกี่ภพล่ะ ร้อยภพพันภพ การไปนี่ค่ะ ไปของกิริยาธาตุขันธ์นี่แหละค่ะ พอเราปรุงไปปั๊บ รูปเวทนาสัญญาสังขารเกิดทันทีนี่แหละค่ะ เพราะเราเห็นมันไม่ชัดแจ้ง เราตามไปกับมันนี่แหละค่ะ เป็นการก่อภพก่อชาติ ชนิดฉับพลันเลยแหละ ไปแหละ ไปกี่ภพกี่ชาติละวันวันหนึ่ง นี่แหละค่ะ ดิฉันถึงพูดในเบื้องต้นว่าการที่เราเห็นการก่อภพก่อชาติแต่ละขณะจิตขณะจิตเราแต่ละครั้งละครั้งนี่แหละค่ะ ในแต่ละวันละวันหนึ่งเนี่ยค่ะ วันหนึ่งเราเห็นไหม นี่แหละค่ะ มันไปภพน้อยภพใหญ่นี่แหละค่ะ เราเห็นมัน เราสงบพอไหม เรานิ่งเป็นไหม เรามีอุเบกขาธรรมวางใจทุกจบทุกเรื่องราวทุกขณะทุกเรื่องราวที่เกิดไหม เกิดเห็นการเกิดดับของกิริยาขันธ์ห้าชัดเจนไหมนี่แหละค่ะ ศัพท์ภาษาธรรมะเลิศเลอ perfect อะไรหลายๆอย่างโยนเข้าป่าไปก่อนค่ะ มา มาศึกษาความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เรานี่แหละค่ะ ทางลัดสายสั้นตรง อย่าไปหลงศัพท์ภาษาธรรมะ อย่าไปสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้ มันเป็นเพียงศัพท์ภาษาธรรมะที่สมมุติเข้ามาให้เราหลงหลงศัพท์หลงภาษาธรรมะ แต่จริงๆอ่ะการที่เราจะออกจากวัฏสงสารได้เนี่ยค่ะ คือการเราเข้าใจความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ เข้าใจขันธ์ห้าท่องแท้ค่ะ นี่แหละค่ะหนทางทางง่ายๆ ทางลัดสายสั้นตรงมัน ไม่มีอะไรเยอะหรอกค่ะ เนี่ยศึกษา ศึกษามีฐานมีมีฐานหลักคือสติ เนี่ยค่ะ รู้สึกตัว เรารู้สึกตัวเราก็มีสติแล้วค่ะ ไม่ต้องไปกำหนดจดจ้องอะไร ใช้การรู้สึกตัวแบบ หลักใหญ่ๆค่ะ ไม่ต้องไปกำหนด กิริยาหยิบย่อย ค่ะยืนเดินนั่งนอนเราก็มีสติอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องไปกำหนดไม่ต้องไปจดจ้องมัน มันจะไม่เป็นสติแบบธรรมชาติ มันจะเป็นสัมมันจะเป็นมิจฉาสติ ซึ่งดิฉันเคยพูดในคลิปก่อนมานะคะ เราเดินทางง่ายๆค่ะ จับหลักเลย จับประเด็นเลยค่ะ มามารู้สึกตัวเนี่ยรู้สึกตัวแบบธรรมชาติแบบหลักๆเลยค่ะกาย กระทบ เนี่ยลมกระทบลมกระทบกายเนี่ยก็รู้ว่าเย็นเข้าไปในห้องอบอ้าวก็รู้ว่าร้อนค่ะปวดหัวตัวร้อนอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะการแสดงของกายกายแบบธรรมชาติแบบล้วนๆหิวข้าวหิวน้ำเนี่ยค่ะความรู้สึกกายล้วนๆหลักใหญ่ๆเรารู้สึกตัวแค่นี้เรามีสติ มีความนิ่งค่ะมีความนิ่ง พื้นฐานไป แล้วก็มี ความสงบสงบคือสมาธิ อะไรเกิดขึ้นเราจะเห็นเราจะชัดเจนในกิริยาธาตุขันธ์ห้าเราจะไม่ต้องไป จดจ้องอะไรกับเขามากค่ะกิริยาขันธ์ห้าเนี่ยมันทำงานด้วยความซื่อสัตย์ของเขาอยู่แล้วเขาไม่มีเขาไม่มีเบี่ยงเบี่ยงประเด็นค่ะเขาแสดงอาการของกิริยาของเขาออกมาอย่างชัดเจนค่ะเขาไม่ต้องไป เขาไม่ได้ทำหน้าที่ของเขาบกพร่องเลยไอ้จิตดวงนี้ค่ะที่จะเข้าไปยึดไปติดนี่แหละค่ะจะพาเขา แวะซ้ายแวะขวา ออกไปนี่แหละค่ะออกไปก่อภพก่อชาตินี่แหละค่ะเราถึงดูดูการเกิด ของกิริยาธาตุขันธ์เราเห็นมันเกิดมันดับนี่แหละค่ะแต่เราไม่มีไม่เป็นกับมันมันจะค่อยค่อยๆแยกกายแยกจิตไปคนละส่วนนะคะ นี่แหละค่ะเราศึกษาขันธ์ห้าให้ท่องแท้กิริยาธาตุขันธ์ให้ท่องแท้ มันถึงจะพาเราออกจากวัฏสงสารได้ค่ะ ค่ะเดินง่ายๆค่ะทางทางมัน ไม่ใช่เรื่องอะไรที่เราจะเดินลำบากเลยค่ะเราอยู่กับกายกับใจค่ะ อยู่ไปเถอะเราเห็น เนี่ยค่ะ การรู้สึกตัวก็ไม่ต้องไปฝึกอะไรไม่ต้องไปกำหนดอะไรค่ะแค่เรารู้แบบหลักๆเลยคือตื่นนอนเราตื่นขึ้นมาลืมตาดูเพดานเออเห็นแล้วเราก็ก้าวลงเตียงเราก็รู้แล้ว เราก็มีสติล้างหน้าแปรงฟันเราก็อยู่กับตัวเองอยู่แล้วค่ะเราก็ไม่ได้ ไปจากไกล เราก็นั่นค่ะ มันเป็นการทวนกระแส แรกๆเราก็ทวนกระแสขึ้น เราจะไม่ไหลไปที่ต่ำ อย่างดิฉันพูด ในเบื้องต้นมานั่นแหละค่ะ การที่เรามาฝึก ดูเนี่ย ดูความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นี่แหละค่ะ มันเป็นทางออก ง่ายๆสำหรับ นักประพฤติปฏิบัติที่จะพาตัวเองจากออกจากวัฏสงสารได้ค่ะ ความสงบมันมีอยู่แล้ว การลืนตาแล้วก็สงบค่ะ ลืนตาแล้วก็สงบ เราสงบทั้งยืนตา ยืนเดินนั่งนอนเราสงบค่ะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าสัมมาสติค่ะ นี่แหละค่ะ มันเดินทางไปสู่ความอิสระได้ง่ายๆ ขอให้จับ ขอให้เราจับประเด็นให้เป็น จับ จับประเด็นในความ ในความที่รู้สึกตัวนี่แหละค่ะ ไม่ต้องไปอะไรมาก ไม่ต้องไปจดจ้อง ไม่ต้องไปทำอะไรอะไรเลย ให้ปล่อยทุกอย่างให้เป็นธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติของความอิสระ ธรรมชาติของธรรมะ ธรรมะคือธรรมชาติ ดิฉันก็พูดบ่อยเรื่องนี้ค่ะ เราจะเดินทางแบบไหนค่ะ ดิฉันก็มาบอกเนี่ยเบื้องต้นนี่แหละค่ะ ให้รู้สึกตัว เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะรวมตัวของมันเองได้ มันจะหลักๆง่ายๆค่ะ ขอให้เรานิ่งให้เป็นสงบให้พอ นั่นแหละค่ะ มันจะรวมเป็นหนึ่งของสติ สมาธิปัญญา มีมีอุเบกขาธรรมอยู่ในใจ ความที่เป็นความที่มันจะเกิดอินทรีย์แก่กล้า ในการที่จะผนวกผนวดการเกิดขึ้นผนึกผนึกไม่ใช่ผนึกในการเกิดขึ้นของของปัญญาญาณก็จะเกิดขึ้น ขอให้เราจบทุกอย่างทุกเรื่องเรื่องราวในขณะขณะหนึ่งที่มันเกิดกิริยาธาตุขันธ์ที่มันแสดง ในการทำงานนี่แหละค่ะ เราจบทุกขณะนี่แหละค่ะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีอินทรีย์แก่กล้าเพื่อจะ ไปไปเกิดอะไรนะคะไปไปเกิดปัญญาญาณ ปัญญาญาณตัวนี้เกิดขึ้นมันจะรวมผนึกให้เป็น รวมเป็นหนึ่งสติสมาธิปัญญาจะรวมเป็นหนึ่งได้ ความที่เป็น automatic จะเกิดขึ้น ความเป็นอัตโนมัติมันจะเกิดขึ้นในสิ่ง ที่เราอุเบกขาทำบ่อยๆ จบทุกเรื่องราวตรงนั้นบ่อยๆ มันจะทำให้เราได้เข้าใจตัวเองอย่างชัดเจนนะคะ สิ่งที่ที่ฉันพูดมาตั้งแต่ต้นจนถึงจะจบเนี่ยค่ะ ดิฉันก็เนี่ยพูดก็ไม่หนีไกลมีไม่ไม่หนีใจหรอกค่ะ ดิฉันก็จะย้ำแต่เรื่องหนทางเดินง่ายๆ ถ้าใครเดิน มาถึงความที่เป็นอัตโนมัติแล้วเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เรา เห็น ปากทางออกจากถ้ำแล้วนะคะ ดิฉันก็จะขอพูดเท่านี้ค่ะ ขอให้สหธรรมิกทุกๆท่านนะคะ ให้ให้เดินทางด้วยปัญญาค่ะ ไม่ต้องเอาตัวตนไปมีไปเป็นในการประพฤติปฏิบัตินะคะ ทำหน้าที่ของเรา เราเป็นฆราวาสแล้วก็นั่นแหละค่ะ ทำไปหน้าที่ของภรรยาของสามีหรือว่าของลูกทำไปค่ะ แต่เราก็มีมีสติอยู่กับกายกับใจนี่แหละค่ะ เป็นหนทาง เป็นหนทางหลักๆที่เราจะออกจากวัฏสงสารได้นะคะ ดิฉันก็จะขอจบเพียงเท่านี้ ก็ขอให้สหธรรมิกได้พบดวงตาเห็นธรรมทุกๆท่านนะคะ ออกจากวัฏสงสารให้ได้ค่ะ ในชาตินี้ดิฉันก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ